สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง หรือซิเกอร์ทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราก็มาถึงชาวราศีมังกรกันแล้วค่ะ ชาวราศีมังกรผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ เราจะมาดูกันนะคะว่าในช่วงเดือนนี้ชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภมีไหม เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับเรา ศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยมีไหม จะมีอุบัติเหตุหรือว่ามีคดีความอะไรเกิดขึ้นไหม หากมีเราจะป้องกันอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใด มาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครที่สนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อมาดามนะคะ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช หรือใครสนใจ อยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริม อยู่กับบ้านก็สามารถมีรายได้ได้นะคะ เข้าไปที่ Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่มาดามเปิดสอนลูกเต๋า Oracle อยู่ออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่นะคะ search หามาดามณัชคนอ่านดวงแล้วบอกรหัส พี เอ็น หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเรียน บอกรหัส เอ็น ยู หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าอุปกรณ์การเรียน หรือใครสนใจอยากจะเรียนแบบเจอตัวมาดาม ตอนนี้มาดามเปิดสอนอยู่ สาม คอร์สนะคะ คอร์สแรกคือมหัศจรรย์โดมิโน คอร์สที่สองคือ เมเจอร์วูด คอร์สที่สามคือลูกเต๋า Oracle คอร์สแรกเนี่ยเราจะเปิดสอนตั้งแต่วันที่ ห้า กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ เรียนทุกวันอาทิตย์ ห้า สัปดาห์จบนะคะ ก็ อาทิตย์ที่ ห้า จนถึงอาทิตย์ที่ สอง สิงหา ก็จะจบเรียนทุกวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละครั้ง จบแล้วก็ต่อด้วยคอร์สของ Major Wood Major Wood นี่จะสอน สอง ครั้งจบก็คืออาทิตย์ที่ อาทิตย์ที่ เก้า และอาทิตย์ที่ สิบหก สิงหาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหา จะสอนลูกเต๋า Oracle นะคะ ใครสนใจเรียนศาสตร์ไหนก็ ติดต่อมาที่เพจของมาดามมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ทุก ทุกศาสตร์เปิดสอนตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะคะ ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ใกล้วัดใหม่ยายแป้น ใครสนใจก็ทัก inbox มาสอบถามเรื่องค่าเรียน หรือสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ แต่บอกก่อนนะคะว่ามหัศจรรย์โดมิโนคงจะ สมัครกันไม่ทันแล้ว เพราะว่ามาดามจะเปิดสอนแค่คอร์สนี้คอร์สเดียว แล้วก็เป็นคอร์สแรกคอร์สสุดท้าย แล้วจะไม่สอนใครแล้ว เพราะว่าจะเก็บไว้เป็นศาสตร์แปลกสำหรับตัวเองแล้วล่ะค่ะนะคะ เอาละค่ะเรามาดูนะคะว่าชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้ จะเป็นอย่างไร ก่อนอื่นมาดามขออนุญาตชาวราศีมังกรทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับไพ่แทนคุณนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้ต้องระมัดระวังหรือควบคุมเรื่องอารมณ์สักนิดนึงนะคะ คุณอาจที่จะเป็นคนที่หงุดหงิดง่ายโมโหง่ายแล้วใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลนะคะ ตัวคุณเองเป็นช่วงที่ในจังหวะที่รักแรงเกลียดแรง รักใครก็รักจริงแล้วรักมากด้วยรักแบบชนิดที่ฉันไม่สนใจอะว่าเขาจะผิดหรือจะถูกเข้าข้างอย่างเดียวเลย แต่ถ้าลองได้เกลียดแล้วเนี่ยเกลียดเอาเป็นเอาตายด้วยเช่นกัน ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจที่จะเป็นคนที่ตัดสินใจใจเร็วใจเร็วด่วนได้ คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจรวดเร็วแต่ถามว่าทำแล้วสำเร็จไหมสำเร็จนะคะ แต่ว่าการสำเร็จในที่นี้มันอาจจะสำเร็จอย่างคุณต้องใช้ความรอบคอบ ถ้าไม่ใช้ความรอบคอบมันอาจที่จะสำเร็จได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นักนะคะ มันอาจที่จะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นจึงเตือนชาวราศีมังกรว่าไม่ว่าจะคิดทำอะไรอย่าใจเร็วด่วนได้เกินไป รีบอย่ารีบทำนะคะทำอะไรศึกษาให้แน่นอนค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วมันจะประสบความสำเร็จและมีโอกาสที่จะขยายกิจการขยายสาขาได้แต่ถ้าคุณใจเร็วด่วนได้รีบทำมันอาจจะมีโอกาสพังได้ด้วยเช่นกันนะคะชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะฉะนั้นตัวเราเองเนี่ยอย่าไปจมปักอยู่กับความทุกข์อย่าไปจมปักอยู่กับความท้อกระตือรือร้นขยันขึ้นมาคุณก็จะได้ประสบความสำเร็จแต่ถ้าคุณยังมัวแต่ไปจมปักอยู่กับความทุกข์หรือ รู้สึกว่าสิ่งที่ทำมันได้น้อยเกินไปเราต้องพิจารณาว่าเราทำอ่ะกระตือรือร้นมากน้อยแค่ไหนนะคะทีนี้เรามาดูรายได้ของชาวราศีมังกรกันดีกว่าชาวราศีมังกรถือว่ารายได้ดีนะคะได้เงินเป็นกอบเป็นกำอยู่ที่แต่ว่าค่าใช้แต่มันเหมือนกับว่าค่าใช้จ่ายอ่ะที่มันมีเกิดขึ้นเนี่ยมันกลายเป็นว่ารายได้ดีก็จริงเป็นแค่เพียงว่า เงินผ่านมือมันพอเงินเข้าปุ๊บมันก็มีเรื่องจ่ายปั๊บอาจที่จะต้องเข้าใจสักนิดนึงไม่ว่าจะชาวราศีอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนนี้มันเป็นเดือนกรกฎาคมเนี่ยเปิดเทอมอย่างเต็มตัวละเปิดเทอมกันอย่างจริงๆจังๆละทุกสิ่งทุกอย่างมาละค่ะรถโรงเรียนค่าเทอมค่าใช้จ่ายที่จะต้องให้บุตรหลานไปโรงเรียนมันก็เลยกลายเป็นว่าหารายได้ขึ้นมาเข้ามาดีก็จริงแต่รายจ่ายเยอะเหลือเกินนะคะมันมีโอกาสที่เรียกว่าถ้าไม่ควบคุมบัญชีให้ดีๆมีโอกาสงบบานปลายได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าชาวราศีมังกรถ้าเกิดว่า เดือดร้อนเรื่องเงินทองขึ้นมาล่ะจะพึ่งพาใครได้บ้าง พี่น้องพึ่งพาได้ไหมพี่น้องถือว่าพึ่งพาได้อยู่นะคะเพราะว่าพี่น้องเองเนี่ยเขาก็ดีกว่าเราอ่ะเขายังพอที่จะมีฐานะที่ดีกว่าเราต้องไปพึ่งคนที่ฐานะที่ดีกว่าเรานะถ้าคนที่เขาพอๆกับเราเขาก็อาจจะให้เราพึ่งไม่ได้นะคะแต่สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ถ้าคิดจะพึ่งคุณพ่อคุณแม่ล่ะพึ่งได้ไหมคุณแม่พึ่งได้แต่ต้องไปพูดไปบอกให้เขาเข้าใจก็เขาก็จะให้เราพึ่งพานะคะแต่ถ้าเราไม่ไปพูดเนี่ยเขาเข้าใจว่าเรามีนะคะเขาจะมองเป็นว่าเรามีเงินเพราะว่าดูเหมือนว่าเราจะมีงานดีมีรายได้ดีแต่เขาไม่รู้ถึงค่าใช้จ่ายของเราถ้าเราบอกก็คุณก็จะพึ่งพาคุณแม่ได้แต่สำหรับคุณพ่อและอาจจะพึ่งได้ยากเพราะคุณพ่อเองก็มีความรู้สึกว่ารายได้ยังน้อยอยู่เลยไม่พอที่จะช่วยเหลือใครนะคะแต่สำหรับใครที่คุณพ่อคุณแม่ไม่มีแล้วนะคะแล้วเพื่อนพี่น้องไม่มีตัวคนเดียวลูกคนลูกโทนเป็นลูกคนเดียวล่ะเราจะไปพึ่งพาใครได้พึ่งเพื่อนฝูงได้ไหมเพื่อนฝูงพึ่งได้นะชาวราศีมังกรใครที่เราเคยมีน้ำใจกับเขาเนี่ยแล้วเราก็ไปคิดจะไปพึ่งพาเขาเขาก็ให้นะไปบอกไปพูดไปบอกเขาเขาก็มีเพื่อนก็มีน้ำใจอยู่นะคะถือว่ายังโชคดีที่ยังมีคนที่เราจะคิดพึ่งพาอาศัยได้ ทีนี้เรามาดูว่าชาวราศีมังกรสำหรับคนที่มีเงินอยู่แล้ว คิดอยากจะทำธุรกิจ ถ้ากลัวเก็บเงินไม่อยู่ อยากจะไปลงทุนทำธุรกิจ ส่วนตัวดูบ้างว่าจะประสบความสำเร็จไหมจะทำใกล้บ้านหรือไกลบ้านดีนะคะ ชาวราศีมังกรถ้าคิดว่าจะทำธุรกิจเนี่ยมาดามมองว่าทำใกล้บ้านดีกว่านะคะทำใกล้บ้านธุรกิจจะเจริญเติบโตและไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ อาจจะเป็นธุรกิจที่โดดเด่นกว่าชาวบ้านเขาจนกระทั่งอาจจะมีคู่แข่งหรือจะมีคนอิจฉามาทำธุรกิจแข่งขันกับคุณได้เลยทีเดียว แต่ในที่นี้บอกได้เลยว่าคุณเป็นคนเก่งอ่ะ คุณเป็นคนเก่งในที่นี้คือคุณพูดเก่ง มีวาทศิลป์ทางด้านการพูด เพราะฉะนั้นน่ะ มันจึงไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกลัวคู่แข่งเลยขออย่างเดียวอย่าขี้เกียจเท่านั้นเอง อย่าพอธุรกิจเราลอยลมแล้วเราติดลมบนแล้วเราไม่ต้องทำอะไรมากแล้ว อยู่เฉยๆลูกค้าก็เข้ามา อันนั้นแหละคุณจะโดนแย่งลูกค้าไปนะคะ เพราะว่าบอกให้รู้เลยว่าชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรมันก็จะดูโดดเด่นแล้ว มันก็จะมีคู่แข่งเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นดีที่สุดคือหยุดอย่าหยุดการกระตือรือร้น ต้องกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่ว่าลูกค้านะเขาสนใจเรามากกว่านะคะเขาสนใจการทำงานของเราเขาสนใจสินค้าเรามากกว่า มันก็จึงกลายเป็นว่าถ้าเราไม่ drop ตัวเราเองเนี่ยสินค้าเราเราจะมัดลูกค้าได้ลูกเออเราจะมัดใจลูกค้าได้ เพราะว่าตัวเราอ่ะลูกค้าติดเราอยู่แล้วนะคะ นี่เรามาดูถึงว่าถ้าเกิดไปทำไกลบ้านไกลบ้านไม่โอเคนะ มันจะต้องมีการเดินทางอยู่เรื่อยๆ ใจอ่ะคิดอยากที่จะไปทำถ้ามันถ้าเปิดถ้าเป็นไปได้เขาเปิดประเทศคุณอยากอยากจะทำธุรกิจต่างประเทศซะด้วยซ้ำไป แต่บอกได้เลยว่าณตอนนี้ถ้าคิดจะทำยังไม่โอเค แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จด้วยเผลอๆมันจะต้องเป็นการเหนื่อยแล้วได้มาไม่ค่อยคุ้มค่ากับสิ่งที่เหนื่อยเท่าไหร่นักนะคะ เรามาดูว่าถ้าสำหรับบางคนไม่ชอบทำธุรกิจ แต่อยากจะคิดว่าฉันจะเล่นหุ้น ลงทุนเล่นหุ้นจะดีไหมลงทุนเล่นหุ้นก็ได้อยู่นะคะ มันเป็นการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ แต่บอกได้เลยว่ามันเป็นหุ้นระยะสั้น ซื้อมาขายไปอย่าไปเก็บดองแช่ไว้นานไม่ได้นะคะ ก็ต้องเจอแบบหุ้นระยะสั้นนะถึงจะโอเค ถึงจะได้อยู่อาจที่จะต้องมีคนมาช่วย อาจจะมีโบรกเกอร์มาช่วยเอ่อช่วยดูแลหุ้นของคุณ นะคะ แต่สำหรับใครที่คิดจะทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ เกี่ยวกับการซื้อขายที่ดินซื้อมาขายไปจะประสบความสำเร็จไหมชาวราศีธนูถ้าคิดที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์บอกได้เลยว่าประสบความสำเร็จนะคะ แต่ว่ามันจะต้องเดินทางบ่อยหน่อยอ่ะจะต้องคุยเก่งๆพูดเก่งๆเดินทางบ่อยหน่อยที่จะต้องไปพบปะเจอเจอลูกค้า แล้วก็จะประสบความสำเร็จจะได้แต่ว่ากำไรมันไม่ได้มากเท่าที่คิดนะ มันอาจที่จะ กำไรอะได้มันได้อยู่ แต่มันไม่มากเท่าที่คิดหมดไปกับการเดินทางซะมากกว่า หรือไม่ก็อาจที่จะต้องมีนายหน้าแล้วก็ต้องมีส่วนแบ่งให้นายหน้าไปในในในตรงนี้นะคะ ทีนี้ชาวราศีธนู ถ้าเกิดสำหรับคนที่ทำงานทำงานเอ่อทำงานประจำอยู่เจ้านายลูกน้องบริวารเพื่อนร่วมงานคิดอย่างไรกับคุณสำหรับชาวราศีธนูที่ทำงานประจำอยู่นะคะ เพื่อนร่วมงานคิดว่าคุณเป็นคนเก่งนะมีความสามารถนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำอะไรเอาจริงเอาจังนะคะเป็นคนที่เวลาทำงานแล้วเอาจริงเอาจังกับงานแต่เป็นคนเขาจะมองว่าเราค่อนข้างเจ้าอารมณ์ไปสักนิดนึงบางครั้งก็ไม่ค่อยมีความอดทนสักเท่าไหร่หงุดหงิดง่ายโมโหง่ายนะคะแต่เพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้คิดร้ายอะไรกับเรานะแล้วเจ้านายล่ะเจ้านายเป็นคนยังไงเจ้านายเป็นคนคิดใหญ่นะเพราะฉะนั้นนะเจ้านายเป็นคนที่อารมณ์เหวี่ยงง่ายด้วยเช่นกันก็ไม่ต่างอะไรกับคุณเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่เจ้านายก็มองอยู่ว่าคุณเป็นคนที่ขยันขันแข็งเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่ว่าถ้าเราขยันและเข้าเจ้านายได้ถูกทางนะบอกได้เลยว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับชาวราศีมังกรแต่สำหรับใครที่มีธุรกิจส่วนตัวมีลูกน้องบริวารถามว่าลูกน้องบริวารเป็นอย่างไรลูกน้องบริวารก็โอเคนะขยันขันแข็งอยู่นะคะกำลังมองหาความเป็นปึกแผ่นของชีวิตเช่นเดียวกับคุณที่ในช่วงเช่นเดียวกับชาวราศีมังกรในช่วงนี้นะคะก็กำลังมองหาความเป็นปึกแผ่นของชีวิตอยู่ต้องการที่จะให้ชีวิตน่ะและครอบครัวมีความมั่นคงมากกว่านี้คุณถึงได้ขยันคุณถึงได้ตั้งใจที่จะทำให้มันดีขึ้นนี่สำหรับชาวราศีมังกรแล้วอ่ะ ในช่วงนี้ลูกน้องดีนะคะเราก็ควรใช้ทั้งพระเดชและพระคุณดีที่สุดใช้พระคุณให้มากกว่าพระเดชถ้าเราใช้พระเดชมากเกินไปลูกน้องก็จะคิดว่า เราเอ่อ เขาทำงานดีเขาตั้งใจแล้วทำไมเราไม่เห็นคุณค่าของเขานะคะทีนี้เรามามองถึงว่าชาวราศีมังกรถ้าถามถึงเรื่องความรักล่ะความรักจะเป็นยังไงชาวราศีมังกรในช่วงเดือนเอ่อกรกฎาคมนี้นะคะความรักสำหรับคนโสด จะมีคนเข้ามานะจะได้พบรัก จะได้พบรักในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้จะมีคนเข้ามาแต่ว่าบอกได้เลยว่าอาจจะเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วก็จากไปอย่างรวดเร็วได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นน่ะมันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณนะคะถ้าเราเราอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินเวลาคุณรักใครชอบใครแล้วคุณจะอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยค่อนข้างที่จะขี้หึงไปสักนิดนึงใส่ใช้อารมณ์มากไปสักหน่อยนึงนะคะเพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นว่า มีพอมีคนเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะจากเราไปเพราะอารมณ์ของเราแต่บอกได้เลยว่าชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้นะคะคุณมีเสน่ห์มากไม่ต้องห่วงเลยจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเราต้องเลือกให้ดีดูให้ดีด้วยนะคะก็จะได้พบรักใหม่ได้พบรักใหม่ที่ดีด้วยเพียงแต่ตัวเราเองอ่ะอย่าใช้อารมณ์มากเกินไปจนคนทนไม่ได้แล้วจากเราไปนะคะทีนี้สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วล่ะจะเป็นยังไงมั่ง ช่วงนี้ทั้งคุณและทั้งคู่ครองของคุณสำหรับชาวราศีมังกรใครที่ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วต้องระวังเรื่องอารมณ์เจ้าอารมณ์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายทั้งตัวคุณและทั้งคู่ครองของคุณเพราะฉะนั้นมีอะไรต้องหันหน้าคุยกันดีๆไม่งั้นน่ะมันก็ถามว่าจะเลิกลาจากกันไหมมันไม่มีเกณฑ์เลิกลาจากกันแต่มันจะรู้สึกว่าอึดอัดรำคาญใจกับการที่เรียกว่ามีปากมีเสียงกันอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นปรับเรื่องตรงนี้ซะให้มันดีขึ้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นหาเรื่องที่จะไปเที่ยวด้วยกันเป็นแบบครอบครัวเดินทางไปนู่นไปนี่เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนรสชาติบ้างหรือเปลี่ยนความจำเจเราอาจจะอยู่กับบ้านอยู่กับงานจนจำเจมากเกินไปรู้สึกเครียดรู้สึกว่า เออเรารู้สึกเครียดกับงานนั่นแหละมันก็เลยจะมีอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะคะแต่ถ้าเราอะ ทำให้วิกฤตให้มันเป็นโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยวให้มันเบิกบานสนุกสนานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะราบรื่นขึ้นมาได้นะคะ ทีนี้สำหรับชาวราศีมังกรที่ใครที่ เอ่อเป็นช่วงวัยรุ่นวัยเรียนวัยกำลังศึกษาอยากรู้ว่าจะมีโอกาสได้ศึกษาต่อไหมจบม หก จะได้ต่อ มหาลัยไหมจบปริญญาตรีจะได้ต่อโทไหมในที่นี้มาดามมองว่าใครที่คิดอยากจะเรียนต่อก็ได้เรียนต่อนะ มีโอกาสที่จะได้ต่อนะคะ แต่แต่ในที่นี้บอกได้เลยว่าคุณอาจที่จะต้องมีการหารายได้เพื่อช่วยครอบครัวเสริมรายได้สักนิดหนึ่งนะคะผู้ปกครองอาจที่จะรายได้ไม่เพียงพอกับการที่จะส่งให้คุณเรียนต่อแต่ถามว่าคุณอยากเรียนเขาให้เรียนไหมให้แต่มันอาจที่จะต้องเป็นการไปขอหยิบขอยืม เป็นหนี้เป็นสิน คุณอาจที่จะต้องออกมาเขาเรียกว่ารับจ็อบพิเศษ ทำพาร์ทไทม์ทำอะไรช่วยเหลือครอบครัวไปมันก็จะทำให้เรียนไปได้ตลอดรอดฝั่งนะคะก็ สามารถได้ใครอยากเรียนก็ได้เรียนที่เรามาดูถึงเรื่องสุขภาพกันดีกว่าสุขภาพของชาวราศีมังกรให้ระวังเรื่องการปวดหัวปวดหัวเป็นไมเกรนหรือว่าเครียดจากงานนะคะอาจที่จะ เครียดมากเกินไปหรือในช่วงนี้ถ้า อาจจะนอนหลับนอนไม่ค่อยหลับไม่ใช่นอนหลับขออภัยค่ะอาจจะเป็นช่วงที่นอนไม่ค่อยหลับมีเรื่องคิดเยอะระวังการเป็นไมเกรนระวังการเป็นความดันนะเพราะว่าช่วงนี้ให้เราให้ระมัดระวังเรื่องความดันด้วย ใครที่นอนไม่ค่อยหลับก็พยายามนอนให้หลับเดี๋ยวจะเหมือนมาดามเพราะว่าก่อนหน้านี้สักประมาณสองคลิปที่ผ่านมามาดามอัดอัดอยู่แล้วมาดามวูบไปแล้วมาดามพักไปไม่ได้อัดมาตั้งหลายวันเพราะว่าการที่มาดามนอนไม่หลับมาเป็นปีๆแล้วอะอยู่ดีๆมันภาพตัดมืดแล้วมันล้มแล้วมันจะอยู่ดีๆยืนแล้วมันจะหงายหลังล้มไปเฉยๆอย่างนั้นดีว่ามีสติถึงโน้มตัวมาข้างหน้าได้เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการของการนอนไม่หลับอยู่ระวังนะคะคุณกำลังจะมีความดันเกิดขึ้นด้วยสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเอ่อ ระบบปัสสาวะใครอย่ากั้นฉี่บ่อยๆนะ มันจะทำให้กระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ ระวังเรื่องการเป็นภูมิแพ้สำหรับผู้หญิงวัยห้าสิบอัพไปแล้ว ไม่ต้องห้าสิบอัพ แค่สี่สิบกว่าก็เริ่มแล้วนะ ระบบฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลง ให้ไปปรึกษาหมอได้ถ้าใครรู้สึกวูบวูบวาบวาบรู้สึกว่าอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่าย ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมแค่นิดๆหน่อยๆ ฉันก็โมโห ฉันก็หงุดหงิด นั่นคืออาการวัยทองมันกำลังมาเยี่ยมเยียนแล้ว เลือดจะไปลมจะมา เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการอย่างนี้มาก่อน ล่วงหน้าของมาดามโชคดีที่มันไม่เป็นอาการนั้นนะคะ เพราะว่าพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองไว้ แต่มันอาจจะมาส่งผลตอนนี้หรือเปล่าไม่รู้ ทำให้เราอยู่ดีๆมันเป็นโรควูบอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใครมีอาการผิดปกติ เตือนได้เลยว่าสำหรับ สี่สิบ สี่สิบห้า ขึ้นน่ะ เริ่มมีอาการของการที่ฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงหงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน รอบเดือนมาไม่เป็นปกตินะคะ สำหรับผู้ชายก็ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับเรื่องต่อมลูกหมากนะคะ อายุเยอะแล้วมันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ก็มีเวลาก็ไปตรวจซะ แล้วก็ระวังเรื่องหัวเข่า ข้อเข่า สำหรับคนที่ห้าสิบอัพไปแล้ว ข้อเข่าเสื่อมกระดูกไม่แข็งแรงนะคะ อาจจะเดินแล้วหัวเข่าก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก็ไปปรึกษาหมอซะหรือไม่ก็ลดน้ำหนักลงได้ก็จะดี เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะอ้วนได้นะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องน้ำหนักให้มากๆด้วย แล้วก็ระวังการเดินการเหินระวังข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพงจะเกิดขึ้นได้ด้วยสำหรับชาวราศีมังกรนะ ทีนี้เรามาดูถึงว่า เอ่อสังคมมองชาวราศีมังกรว่าเป็นคนยังไง เขามองว่าคุณเป็นคนที่ท้อแท้ง่าย ไม่ค่อยกระตือรือร้น ถ้าจะทำบทจะทำก็ทำเอาเอาเป็นเอาตาย ถ้าบทไม่ทำคุณก็ดูจะขี้เกียจจนไม่อยากจะทำอะไรเลย ทั้งๆที่มันมีโอกาสที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้อีกมากมาย แต่คุณกลับไม่ทำ คุณเอาเท่าเท่านี้เท่านี้พอละ แล้วก็จะมานั่งเครียดว่ารายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย อันเนี้ยมันมันจริงๆคุณมีโอกาสที่จะทำให้ได้มากยิ่งกว่าที่คุณคิด แต่คุณอยู่แต่ว่าจะทำหรือไม่ทำล่ะนะคะ ถ้าคุณทำมันก็ประสบความสำเร็จ ไออย่างอะไรที่อยากจะได้หรืออยากจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บมันก็มีโอกาสนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าชาวราศีมังกรคนที่ทำธุรกิจอยู่เนี่ยจะประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ไหมประสบความสำเร็จนะ แต่ประสบความสำเร็จในที่นี้บอกได้เลยว่าคุณมีคู่แข่ง นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องกระตือรือร้นให้มากๆ ถ้าไม่กระตือรือร้นอย่างที่มาดามบอกเนี่ย มันก็จะข้ามผ่านไปได้ยากจริงๆนะ เพราะว่า ด้วยธุรกิจของคุณด้วยตัวคุณเนี่ยมีลูกค้าติดอยู่แล้ว แล้วธุรกิจของคุณโดดเด่น ถ้าไม่โดดเด่นคงไม่มีคู่แข่งนะคะ ไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรมันก็แลดูโดดเด่นมันจึงมีคู่แข่งเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะ ประสบความสำเร็จแต่ว่า drop ตัวเองไม่ได้ หรืออยู่เฉยไม่ได้ หรือจะเหมือนคนอื่นว่าโอ๊ยพอประสบความสำเร็จแล้วไม่ต้องทำอะไรมากแล้วลูกค้า ลอยลำละยังไงก็มาแน่นอนแต่สำหรับคุณไม่ใช่นะคะคุณจะต้องหมั่นพูดหมั่นโปรโมตตัวเองหมั่น present สินค้าต่างๆของคุณให้คนได้รู้ได้เห็นอยู่ตลอดเวลาธุรกิจของคุณถึงจะไปได้สวยถ้าคุณ drop ตัวเองเมื่อไหร่แปลว่าคู่แข่งแซงคุณทันทีสำหรับใครยิ่งสำหรับใครที่ทำเกี่ยวกับโลกโซเชียลอยู่นะขายของออนไลน์บอกได้เลยว่าคุณขายอะไรอยู่คนก็เลียนแบบคุณเพราะเขาดูว่าทำไมคุณถึงขายดีจังนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องหากลเม็ดเด็ดพรายที่มาดึงดูดลูกค้าให้มากๆแล้วเขาแล้วเดี๋ยวคู่แข่งก็ทำอะไรคุณไม่ได้เองนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วธุรกิจคุณจะโตมากยิ่งกว่าเดิมสำหรับชาวราศีมังกรถามว่าจะมีโชคลาภไหมคุณมีโชคลาภนะแต่มันเป็นโชคลาภที่เป็นลาภลอยแต่ในที่นี้บอกได้เลยว่าโชคลาภที่ได้มาอาจจะไม่มากเท่าไหร่นักเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่ใครคิดอยากจะเสี่ยงโชคก็เสี่ยงได้แต่ว่าอย่าซื้อเยอะนะเพราะในนี้ไม่ได้บอกว่าจะได้เยอะได้แค่เพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะชาวราศีมังกรในในช่วงนี้อาจที่จะเจออุปสรรค อุปสรรคในการทำงานจะต้องมีการเดินทางเหน็ดเหนื่อยมากกว่าเดิมแต่ก็ต้องอดทนนะอดทนแล้วมันจะไปถึงสู่ความสำเร็จได้มีเสียงดังเล็กน้อยก็ต้องขออภัยนะคะพอดีหลานกลับมาแล้วกำลังเล่นก็เราก็ห้ามเขาไม่ได้แต่ก็ถือว่าให้อภัยกันแล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่เรากำลังอัดคลิปแล้วหลานมาพอดีนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมังกรแล้วนะคะ ถ้าถามถึงว่าอุบัติเหตุมีไหมไม่มีอุบัติเหตุนะแล้วก็คดีความก็ไม่มีอ้อลืมไปอีกอย่างนึงนะมามาดามรีบไปหน่อย ศัตรูลับๆศัตรูเปิดเผยสำหรับชาวราศีมังกร จะมีไหมศัตรูลับๆก็ไม่มีนะคะศัตรูเปิดเผยศัตรูเปิดเผยมีนะ มีอยู่เหมือนกันแต่ถามว่าทำอะไรคุณได้ไหมทำไม่ได้เขาได้แต่คิดแล้วเขาก็คิดวางแผนและจ้องจับผิดจ้องจับผิดในที่นี้คุณพลาดไม่ได้เลยนะถ้าคุณพลาดอะไรแม้แต่สักนิดนึงเนี่ยเขาอาจจะไปเติมไฟเป็นเรื่องราวใหญ่โตได้แล้วคนจะเชื่อด้วยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าถามว่าคุณทำดีมาตลอด เดินสายกลางมาตลอดเลยไม่ไม่มีการผิดพลาดผิดเพี้ยน คุณจะรอดนะคะสำหรับชาวราศีมังกร บางคนที่ทำธุรกิจสีเทาๆอยู่ในช่วงนี้ต้องระมัดระวังมีคนจ้องจับผิดคุณอยู่นะคะชาวราศีมังกรในช่วงนี้ใครที่ทำธุรกิจตรงนี้ต้องระวังให้มากๆนะคะศัตรูเปิดเผยเนี่ยหน้าที่จะต้องรู้ตัวอยู่แต่มาดามบอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ว่าชาวราศีใดก็ตามที่มีศัตรูไม่ว่าจะลับหรือเปิดเผยก็แล้วแต่ให้คุณคิดซะว่าศัตรูคือยากำลังของเรา มันทำให้เรามีความรอบคอบมากขึ้นมันทำให้เรามีความระมัดระวังมากขึ้นเราจะได้รู้รู้เขารู้เราเราจะได้รู้วิธีป้องกันแล้วก็ ระมัดระวังตัวเราเองอย่าไปโทษว่าคนนั้นคนนี้ทำให้เราต้องเดือดร้อนถ้าเราไม่อยากเดือดร้อนเราก็จะต้องรอบคอบให้มากๆแล้วเราจะได้ไม่เดือดร้อนนะคะก็จบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีมังกรแล้วนะคะพบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ